Honda Fit สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์คอมแพคที่พัฒนาโดยบริษัท Honda ซึ่งได้รับความนิยมจากผู้ขับขี่ที่มองหารถยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน มีขนาดกระทัดรัดและสะดวกสบายในการใช้งานในเมือง ซึ่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้มีการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป การออกแบบภายนอก Honda Fit สองพันยี่สิบห้า ยังคงคอนเซปต์การออกแบบที่คงความทันสมัยและมีความเป็นสปอร์ต แต่ก็ยังคงความสะดวกสบายในการใช้งานในเมือง ไฟหน้าและไฟท้ายในรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและมีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้เทคโนโลยีเลดที่ให้ความสว่างและประหยัดพลังงาน พร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่ที่ช่วยเพิ่มความล้ำสมัยให้กับตัวรถ นอกจากนี้ยังมีการปรับรูปลักษณ์ของกันชนหน้าและหลัง เพื่อให้รถดูมีความสมดุลและดุดันมากยิ่งขึ้น ขนาดและพื้นที่ภายใน Honda Fit สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถยนต์ขนาดกระทัดรัดที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง โดยมีขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปแต่ก็ยังคงให้พื้นที่ภายในที่กว้างขวาง การออกแบบภายในเน้นความสะดวกสบายและการใช้งานที่ง่ายดาย เบาะนั่งสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบ ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกสบายทั้งในระยะทางสั้นและยาว โดยเฉพาะในกรณีที่ผู้ขับขี่ต้องการพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระ รถยนต์รุ่นนี้มีระบบการพับเบาะหลังที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการบรรทุกของ สมรรถนะและเครื่องยนต์ ในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda Fit มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีความประหยัดและให้ประสิทธิภาพที่ดี เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่สูบที่สามารถผลิตกำลังได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า โดยมีระบบขับเคลื่อนที่ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางหลวงสะดวกสบายและปลอดภัยขึ้น นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่มีความประหยัดน้ำมันสูง ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ขับขี่ที่มองหาการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ระบบขับเคลื่อนของ Honda Fit สองพันยี่สิบห้า ถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้ดีทั้งในเรื่องการควบคุมและความเสถียรเมื่อขับขี่ โดยใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า เอฟ เอฟ และระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและมีความประหยัดน้ำมันสูง ระบบเทคโนโลยีและความปลอดภัย Honda Fit สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยและระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เริ่มต้นจากหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบเสียงคุณภาพสูงเพื่อความบันเทิงในระหว่างการเดินทาง และการเชื่อมต่อกับระบบนำทางที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเดินทางไปยังจุดหมายได้อย่างแม่นยำ ในด้านความปลอดภัย Honda Fit สอง พันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ซึ่งเป็นชุดเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเตือนการออกนอกเลน Lane Departure Warning และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Collision Mitigation Braking System ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ความประหยัดน้ำมัน Honda Fit สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนามาเพื่อให้มีความประหยัดน้ำมันสูง โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดที่มีความสามารถในการลดการใช้พลังงานได้อย่างมาก การเดินทางในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการขับขี่ทางไกลรถยนต์รุ่นนี้สามารถประหยัดน้ำมันได้ดีกว่ารถยนต์ทั่วไป ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง ความสะดวกสบายในการขับขี่ ระบบกันสะเทือนของ Honda Fit สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับการขับขี่ในสภาพถนนที่หลากหลายได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการขับขี่บนทางหลวงที่ต้องใช้ความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนจะช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกสะดวกสบายและมั่นใจในการขับขี่ Honda Fit สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์คอมแพคที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ที่มองหารถที่มีทั้งความประหยัด ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ดีด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้ Honda Fit สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันในเมือง พร้อมกับการประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ